Navy on Tour at สัตหีบ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Navy on Tour กับนินยาอีกเช่นเดิมนะคะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะนินยาขอเอาใจคนรักน้องหมาน้องแมวค่ะ โดยในที่แรกที่นินยาจะพามานะคะ คือที่นี่เลย ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือณหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ก็คือถ้าทุกคนมาเที่ยวสัตหีบนะคะนินยาก็อยากให้ลองแวะเวียนกันเข้ามานะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนี่เองค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามพร้อมกันเลย ทั้งหมดนี้เรามีกันกี่ส่วนนะคะ
อ๋อที่นี่6ส่วนครับผมจะมีส่วนที่เรายืนอยู่ณขณะนี้เป็นส่วนปฏิบัติการนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จะเป็น ที่สถานที่เก็บข้อมูลต่างๆ
ค่ะ
ของสุนัขที่เรามาเราจะดำเนินการเก็บข้อมูล
ค่ะ
ไว้ในเครื่อง นะข้อมูลว่าสุนัขเรามาที่เอามาใช้
ค่ะ
มีจำนวนเท่าไหร่จับเข้ามาแล้วเราก็ได้ทำการตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อสุนัขที่เรามาไว้เก็บข้อมูลต่างๆประวัติส่วนตัวของแต่ละตัว
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วจริงๆที่ศูนย์สุนัขจรจัดมีการตั้งชื่อให้น้องด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ส่วนนี้มีการฝึกสุนัขด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม มีคัดมาจากข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถนะครับ
ค่ะ
มาดำเนินการฝึกสุนัขก็คือสุนัขจรจัดที่จับมาไว้ที่ศูนย์เนี่ยครับ แต่ทำได้อยู่พักเดียวก็ส่วนใหญ่ จะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์
ค่ะ
ผู้ที่จะเลี้ยงเขาก็อยากได้ลูกสุนัขไป เพราะการฝึกสุนัขจะใช้สุนัขประมาณ6 เดือนถึง2 ปีครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
และที่เห็นอยู่ข้างหน้าคืออาคาร กำจัดซากสัตว์
ค่ะ
ก็คือเตาเผาเนี่ยเตาเผาสุนัขเนี่ยครับ
ค่ะ ก็คือที่นี่มีการเผาทั้งสุนัข ในศูนย์เอง แล้วก็จากประชาชนภายนอกถ้าต้องการหาที่เผาก็คือที่นี่รับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ โดยในศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะคะ เป็นศูนย์ที่รับสุนัขจรจัดในพื้นที่ค่ะ และนิยาก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมบริจาคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตางค์นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยต้องการเป็นพวกอาหารข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะข้าวสารอาหารสุนัข หรือจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกไฮเตอร์ไม้กวาดนะคะ และที่สำคัญมากๆ แล้วก็ขาดมากๆจริงๆนะคะ คือในส่วนของยารักษาโรคค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ รักน้องหมาเนาะก็อยากจะให้ลองเข้าแวะกันมานะคะ มาดูแล้วก็ที่เนี่ยสามารถรับเลี้ยงน้องหมาได้ค่ะ ก็ในที่ต่อไปนินยาจะพาไปไหนนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็มาถึงในที่ที่ 2 กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนินยาอยู่ที่ศูนย์ดูแลสุนัขและแมวจรจัดของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในศูนย์นี้นินยาก็ได้นำอาหารมาบริจาคอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปพูดคุยกับคุณครูที่ดูแลที่นี่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูค่ะเดี๋ยวนินยาขออนุญาตสอบถามค่ะ ว่าที่นี่เนี่ยลักษณะของการดูแลสุนัขและแมวเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็ที่นี่เรามีสุนัขอยู่ประมาณ235ตัวส่วนแมวนี่มี35ตัวครับเราก็จะดูแลสุนัขและแมวนะครับ ที่เป็นสุนัขและแมวจรจัดนะครับอย่างมีเมตตาธรรมนะครับตามศักยภาพที่เราสามารถดูได้ก็คือ
ค่ะ
ตัวสุนัขเนี่ยเราสามารถรับได้สูงสุด300ตัว
ค่ะ
ส่วนแมวเนี่ยเราสามารถรับได้สูงสุด50ตัวครับ ก็การบริหารจัดการที่นี่เราก็จะต้องอาศัยผู้ที่มีจิตเมตตานะครับมาบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นของกินของใช้หรือยาอะไรต่างๆครับ
หนูอยากจะไปดูในส่วนของแมวนะคะ
ครับอ๋อแมวจะอยู่บริเวณนั้นครับ
อุ้ย แง่แมวเต็มเลย สงบมากค่ะ อ๋อ น้องแมวก็คือจะมีในส่วนนี้ก็จะเป็นกรงนี้อย่างเดียว
ครับจะมีประมาณ35ตัวครับก็มีหลากหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ชนิดน่ารักน่ารักก็มีนะครับก็เป็นพวกเปอร์เซียอะไรแต่ตามที่บอกก็คือ
อ่า
พอมันอายุเยอะเขาก็ทิ้ง
ค่ะ อ่า
พอทิ้งเราก็มีคนนำมาให้เราเลี้ยงดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคค่ะ สิ่งของที่จะเพิ่มเติมจากศูนย์อื่นที่อยากได้รับบริจาคของศูนย์นี้ก็คือจะเป็นของ
ครับ อาหารแมวนะครับแล้วก็ทรายแมว
ค่ะ ค่ะ
ครับพวกนี้ครับ
ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับแมวทั้งหมด
ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ตัวใหญ่ขนาดนี้มีคนมารับไปเลี้ยงมันไม่มีแล้วนะ
ก็มีบ้างครับแต่ก็ส่วนมาก คนก็จะรับ อายุน้อยๆ
อืม
แมวอายุน้อยๆไปเลี้ยงดู
ค่ะ
แต่ถ้าอายุเยอะๆแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่กับศูนย์เราไปตลอด
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของศูนย์ดูแลสุนัขและแมวจรจัดนะคะที่นี่จุดเด่นก็คือจะมีในเรื่องของแมวเนาะในหน่วยของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ ส่วนในหน่วยต่อไปนะคะที่นินยาจะพาไปนะคะอยากให้รอติดตามค่ะจุดเด่นของที่นี่นะคะทุกคนนินยาขอพูดเลยว่าตรงนี้มีเวิ้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ในศูนย์นี้นะคะสิ่งที่อยากจะได้รับบริจาคค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะกับตรงหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของอาหารสัตว์ค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออาหารสุนัขอาหารแมวนะคะ แต่ที่มีเพิ่มเติมจากศูนย์อื่นนะคะก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับแมวค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารแมวเป็นทรายแมวนะคะต่างๆใดๆนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นอยากได้ในเรื่องของยาของสุนัขและแมวเช่นเดียวกันค่ะ ก็ในส่วนนี้นินยาขอไปในจุดต่อไปกันเลย ค่ะที่สุดท้ายนะคะที่นินยาจะพาทุกท่านมาดูนะคะคือศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการค่ะ โดยที่นี้นะคะนินยาก็เหมือนเดิมพาอาหารสุนัขมาบริจาคนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของการรับบริจาคก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะก็คือส่วนใหญ่ถ้าใครที่แวะเวียนเข้ามานะคะโดยการบริจาคเป็นเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะการบริจาคเนี่ยจะนำไปเป็นค่าอาหารของสุนัขนะคะค่ายาค่ารักษาจากคลินิกแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์ดูแลสถานที่ภายในศูนย์ค่ะ โดยในศูนย์นี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูว่าที่นี่มีน้องหมาน้องแมวกันกี่ตัวค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนินยาอยากจะสอบถามค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีน้องหมาน้องแมวกันอยู่กี่ตัวยังไงบ้างคะ
ที่ศูนย์เราดูแลสุนัขอยู่ประมาณ449
อ๋อค่ะ
คือยอดนี่ขึ้นขึ้นลงลงครับเพราะก็มีที่เสียชีวิตที่ตายทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็แมว139ตัวครับ
อ๋อค่ะก็เดี๋ยวบริเวณของการดูแลน้องๆหมาก็จะอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะอยากรบกวนคุณพี่พานินยาไปดูหน่อย
ใช่ครับ ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ที่นี่จะแบ่งการอยู่ของน้องหมาเนี่ยเป็นออกเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้โรงเรือนสุนัข
ค่ะ
โรงเรือนหนึ่งก็คือเป็นสุนัขแรกเข้ามา
ค่ะ
เราต้องกักเขาไว้โดยการฉีดวัคซีน
ค่ะ
พิษสุนัขบ้า วัคซีน5โรควัคซีนรวมนะครับ
ค่ะ
เห็บหมัด อันนี้เป็นพื้นฐานเลยครับ เพราะว่าเรา
ค่ะ
ต้องดูแลเขาว่าถ้าเกิดเขามีเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยจะต้องไปติด สุนัขตัวอื่นๆที่อยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
เนี่ยครับแม
เนื้อน้องแมว
วเรามี 139ตัว ตอนนี้
หลับกันอย่างที่สุด
จะเป็นแมวที่มีอายุเยอะแล้วซะเป็นหลักคือเรารับมาดูแล
ค่ะ
ตั้งแต่แมวเล็กเลยจนเขามีอายุหลายๆปีนะครับบางตัวหลายปีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลเขาไปให้อาหาร ดูแลความสะอาด ให้เขามีความสุขครับถ้าแมวนี่จะชอบวิ่งเล่นชอบเนี่ยแต่นี่เพิ่งให้อาหารเย็นไปก็จะ
ก็นอน
นอนครับ
ทานข้าวแล้วหลับ
ครับครับผม
นอนกลางหัวนอนกลางเย็น
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ รับแสงแดด
ค่ะ
กับพื้นเขาจะออกมาเล่นนะครับบางตัวก็จะขึ้นต้นไม้ขึ้นอะไรเล่น
อ๋อก็คือแล้วแต่น้องว่าอยากจะนอนข้างในหรือจะอยากจะนอนข้างนอกอย่างนี้เลย
ครับแล้วก็จะมีกรง ซึ่ง ก็เป็นกรงเปิด
ค่ะ
ให้เขาไปเข้าไป อาศัยนอน
ค่ะ
อาศัยบางตัวก็จะอยู่เป็นหลังกรงนะครับเท่าที่เห็น
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะเราได้ไปแวะเวียนในทุกๆหน่วยนะคะที่มี ในทุกๆหน่วยนะคะที่มีศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดแล้วก็น้องแมวจรจัดนะคะซึ่งนินยานะคะก็อยากจะเป็นตัวแทนนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะหันมารับเลี้ยงน้องหมานะคะน้องหมาน้องแมวที่ศูนย์สุนัขแล้วก็ศูนย์แมวจรจัดกันนะคะเพราะว่าที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งน้องหมาน้องแมวก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะมีการฉีดวัคซีนเนาะ ซึ่งน้องๆจริงๆแล้วน้องๆเขาก็น่ารักมากเลย ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามา ดูน้องหมากันด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำบริจาคทั้งอาหารทั้งยาแล้วก็สามารถบริจาคเป็นเงินนะคะได้ทั้ง3ศูนย์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย สนใจสนใจ